11:27 นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับในโอกาสที่วงดนตรีบอยแบนด์ของเกาหลีนะครับ EXO
ค่ะ
กำลังจะมาเมืองไทยดูเหมือนจะเป็นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ยืนยันข้อมูลเพราะทีมงานเราไปมาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็รวมถึงมาถึงเมืองไทยคงจะมีกิจกรรมร่วมกับเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์อย่างแน่ รายละเอียดเนี่ยกรุณาติดตามในช่วงครอบครัวบันเทิง แต่ผมมีของที่ระลึกซึ่งได้กลับมาจากเกาหลีเนี่ยนะครับ เป็นของที่ระลึกอย่างที่ผู้ชมจะเห็นภาพตอนนี้จำนวนกี่ชุดกรุณาส่งสัญญาณมาหน่อย
นี่
นะฮะ
สองชุด
ก็จะมีของที่ระลึกจาก EXO ที่ว่านี้นะครับ จะเป็นกล่องเซ็ต box set ที่ว่านี้ ในเซ็ตนี้ก็จะประกอบด้วยโปสเตอร์ขนาดใหญ่ มีปากกา นะฮะแล้วก็จะมี พัดใช่ไหม
พัดเป็นรูปหน้าใช่ไหมคะของสมาชิกในวง
พัดเนี่ย พัดรูปหน้าศิลปินครบเลยนะครับทุกผู้ชมครับ ความจริงเขาบอกให้ดึงออกหนึ่งใบ แต่ผม